สวัสดีครับ เอฟ ซี จ่านาทครับ โอ้โห ไม่ได้พบกันคลิปหน้า YouTube นานมาก วันนี้ครับ ห้าร้อยกว่าองค์ หลายรายการเลย จริงๆเกินห้าร้อยด้วย ไม่ได้เจอกันนานครับ ผมเดินทางบ่อยนะช่วงนี้ทั้งงานแล้วก็งานราชงานหลวง นี่ไปได้บ้านลูกศิษย์มาถุงเดิมๆ แต่ว่าขอแกะแบ่งเข้ามานะ แบบนี้ถุงเดิมๆหนึ่งร้อยองค์นะ แต่ว่าถุงนี้น่าจะเหลือสักสี่สิบองค์อะ พระคำข้าวรุ่นสองครับ สภาพสวย ใช้ได้เลย นี่ สวยเลยผิวเดิมๆนะ ก็คือว่าคระนะรุ่นสองเป็นรุ่นที่ยอดนิยมตลอดกาลนะครับ เพราะว่าราคาบูชายังมีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันนะครับ แล้วแต่ความความสะดวกใจในการบูชานะ แต่ถ้าแนะนำนะพระทุกแบบมีพุทธคุณเหมือนกันครับ ขอให้บูชาจริงๆ แล้วก็เป็นพุทโธอปมาโนนะครับ อยู่ที่การปฏิบัติความเชื่อแล้วก็วิธีการต่างๆที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ อ่ะ รุ่นสองมีมากยิ่งดีอนาคตจะเป็นเศรษฐี หลวงพ่อบอกไว้นะครับ อนาคตจะราคาหลักหมื่นหลักแสน ชุดนี้ใครไวใครได้นะ มีประมาณสักสามสิบองค์ไม่เกินสี่สิบหรอก ผมจำไม่ได้แล้วผมนับแล้วผมเขียนไว้ ขอราคานี้ให้ไปเลยสำหรับ เอฟ ซี จ่าหน้าที่ไม่ได้เจอกันนาน อ้าว นี่ครับใครจะรับพระคำข้าวรุ่นสองพระถุงเดิมจากพระหนึ่งร้อยองค์นะ แกะแบ่งเลยเนี่ย องค์ละแปดร้อยเก้าสิบเก้านะ พิมพ์มาบอกผมได้เลยนี่นะ รายการแรกนะแปดร้อยเก้าสิบเก้าใครไวใครได้ครับ ต่อมารายการนี้นะครับ เหรียญรูปหล่อใบโพนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อนะ ด้านหลังเป็นยันเกราะเพชรนะครับ ปีสามห้านะ ผมได้มาสององค์นะครับ เดิมๆสวยๆ มีมาสององค์แบ่งบูชาต่ำกว่าราคาวัดนะครับใครจะรับรายการนี้นะครับ พิมพ์มาเลยครับ เหรียญของขวัญวันเกิดรุ่นสุดท้ายนะครับ มีแบบสมเด็จฟื้นวัดสามพระยานะครับ ด้านหลังสมเด็จปฐมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ มีแบบหลวงพ่อนะครับ ด้านหลังพระศรีอริยเมตไตรนะ เนี่ยผมมีเหลืออยู่สี่เหรียญเนี่ย เนี่ยนะครับ เป็นล็อกเก็ตของขวัญวันเกิดรุ่นสุดท้ายนะนี่ แบบหลวงปู่ฟื้นมีสามนะ แล้วก็ แบบหลวงพ่อมีหนึ่งนะครับ อันนี้ใครไวใครได้นะ อานุภาพเนี่ยก็คือก็คือเหรียญของขวัญวันเกิดนะครับ ทุกรุ่นมีอานุภาพเหมือนกันครับ แต่ว่าเหรียญรุ่นแรกจะนิยมสุดครับ เพราะว่าเป็นศักดิ์ศรีรุ่นแรกด้วย แล้วก็อานุภาพที่หลวงพ่อพูดไว้ก็คือพูดจากรุ่นแรกนะ อ่ะ อันนี้บูชาเบาๆกันไปแค่สี่องค์ครับผม รายการนี้เอาใจคนที่อยากบูชาพระคำข้าวนะครับ แล้วก็พระหางหมากคู่กันนะ นี่คือพระคำข้าวรุ่นสองนะครับ แบบนี้นะ ปิดทองบูชาเร่งลาภผลตามสายวัดท่าสูงนะครับและนี่คือพระหางหมากรุ่นพิเศษนะครับ ปิดทองบูชาเร่งลาภผลเดิมๆนะ อันนี้ชุดนี้จากวัดเดิมๆเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือปิดทองเดิมวัดนะครับ หน้าหลังจะมีเอกลักษณ์ชัดเจนครับ ใครบูชาเดี๋ยวผมบอกให้ว่าดูตรงไหน มีแค่สิบคู่นะ อันนี้ชุดบูชาเร่งลาภผลนะครับปิดทองบูชาทั้งคู่สำหรับคนที่อยากบูชาพระคำข้าวพระหางหมากนะครับให้ผู้พำนำเพลงมีสิบคู่ใครจะบูชารุ่นนี้พระหางหมากบวกพระคำข้าวนะปิดทองคู่มหาราบสามแปดห้าศูนย์มีแค่สิบคู่ครับใครไวใครได้ครับอ่ารวมเหรียญล็อกเก็ตนะครับทันหลวงพ่อเสกทั้งหมดนะแบบนี้คือ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับของหลวงพ่อนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นยันเกราะเพชรนะครับมีสามแบบนะ อ่ามีหัวใจมีองค์เดียวแล้วก็ เป็นล็อกเก็ต แบบนี้นะอย่างนี้น่าจะมีประมาณสักหกองค์เนี่ยหกเจ็ดองค์นะครับ งานเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อนะแล้วก็แบบ หลวงพ่อ หลัง หลังรัชกาลที่ห้านะมีแบบ กลมเล็กแล้วก็ใหญ่นะอันนี้คือเล็กจะเป็นแบบซ้ายใหญ่จะเป็นแบบขวานะ นี่นี่อันนี้มีอยู่อย่างละสองนะครับอย่างละสองอันนี้มีสอง สี่ หก แปดเลื่อนสมณศักดิ์แบบนี้มีแปดนะมีแปดองค์แล้วก็ หัวใจมีหนึ่งนะครับ ราคาบูชานะ องค์ละเก้าเก้าเก้าแบบไหนก็ได้ได้ทุกแบบราคาเดียวเก้าเก้าเก้าคือแบบเลื่อนสมณศักดิ์นะครับอานุภาพก็จะเด่นในการเลื่อนเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับสำหรับใครที่บูชาเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์ไม่ได้พระกีบบัวไม่ได้นะแบบนี้เบาสุดนะครับแล้วก็แบบนี้นะครับมีทั้งหลวงพ่อแล้วก็ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้านะครับสำหรับท่านที่ศึกษาสายวัดท่าซุงมาจะรู้ว่า รัชกาลที่ห้ามีความเกี่ยวพันกับวัดท่าซุงมากๆนะครับถามกันเข้ามาเยอะมากๆเหรียญกูผู้ชนะจะมีหรือไม่นี่ผมไปเจอมาครับเป็นแบบชุบทองนะชุบทองก็คือ รุ่นนี้ก็คือเหรียญกูผู้ชนะนะครับด้านหน้าเป็นหลวงพ่อนะครับด้านหลังเป็นสมเด็จเจ้าตากสินนะมีอานุภาพเหมือนกันเลยกับเหรียญแบบลมดำไม่ลมเหมือนกันหมด ใครที่ถามหาผมอยู่นะคนที่ทำอาชีพเสี่ยงหรือคนที่รักเคารพศรัทธาหลวงพ่อแล้วก็องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะ เอาราคาเดียวกันเลยนะ ชุบทอง องค์ละ เก้าเก้าเก้าชุบทองสวยๆมีอยู่สิบกว่าเหรียญนะครับใครไวใครได้นะครับใครที่พลาดรอบที่แล้วอ่ะที่ผมทำคลิปแบ่งเหรียญหลวงปู่ปานหลังยันเกาะเพชรปีสองหกนะครับนี่ผมไปเจอกุใหญ่มานะทั้งชุบทองแล้วก็แบบไม่ชุบนะ หลวงปู่ปานท่านเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อนะครับท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆบารมีพระโพธิสัตว์ที่สุดแล้วด้านหลังเป็นยันกรอบเพชรนะครับเสกปีสองหกนะเป็นรุ่นที่หลวงพ่อแจกที่ศาลาสองไร่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากๆบางคนแขวนเป็นเหรียญขึ้นคอประจำองค์เลยเพราะว่าอะไรเพราะบารมีหลวงปู่ปานท่านเป็นพระโพธิสัตว์ครับ ครูบาอาจารย์ช่วยมากๆบอกเลยว่าขอพรได้ดีมากๆถ้าท่านทำครบถึงพร้อมนะท่านขอบารมีครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อได้เลยครับ แบบนี้มีทั้งชุบเงินแล้วก็ชุบทองนะ อ่ะ เหรียญละเจ็ดเก้าเก้าถ้าเป็นคู่คู่ละ พันห้าร้อย ครับ สวยๆเดิมๆนี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบผมจัดมาให้แล้วครับบารมีพระโพธิสัตว์เมตตามากๆครับท่านช่วยหมดครับผมชุดรวมบารมีนะครับ มีหลายรุ่นนะแต่เอาเป็นว่าทันหลวงพ่อเสกทั้งหมดนะครับพระรอดนะครับทำน้ำมนต์เนื้อดำเนื้อแดงเหรียญเอกราชมหาราชนะครับนี่นะแล้วก็เหรียญมหาราช ด้านหลังเป็นหลวงปู่ปานเนี่ยมีโบด้วยนะแล้วก็เหรียญครบรอบร้อยปีเกิดหลวงปู่ปานนะครับแล้วก็เหรียญเอกราชปีหนึ่งแปดแล้วก็นี่เหรียญยันเกราะเพชรนะครับหลัง นี่ยันเกราะเพชรของหลวงพ่อนะนี่ปีสองเจ็ดนี่ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อนะ แล้วก็นี่ เห็นไหมชัดชัดเจนอันนี้ด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อเห็นไหม เอาเป็นว่าชุดเนี้ยชุดรวมเนี่ยนะ เอาใครจะบูชารุ่นไหนแคปภาพมาให้ผมก็ได้หรือว่าบอกชื่อมาก็ได้ มีแค่นี้นะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดรายการ หรือถ้าใครจะยกชุดบูชาก็บอกผมได้นะ เอาเหรียญละเท่านี้นะ เท่านี้นะชุดนี้นะแปดเก้าเก้าทุกองค์ คุณชอบองค์ไหนคุณแคปคุณจิ้มมาหรือว่าคุณบอกผมก็ได้ แค่พระรอดก็คุ้มแล้วครับเนื้อแดงเขาก็แบ่งไปโหหลายตังค์กว่านี้เรามีที่สุดครับทั้งมีบารมีหลวงปานนะทั้งมีแบบหลังยันเกาะเพชรแล้วก็มีทางพระรอดทำน้ำมนต์นะครับดาวงานเป่ายันเกราะเพชรนะครับนี่แบบเพชรล้อมหลวงพ่อนะ ไม่มีเพชรตรงแฉกนะครับ นี่นิยมมากๆถ้าคุณไปวัดท่าซุงช่วงมีงานต่างๆเนี่ยคุณจะเห็นเขา เหน็บนะเหน็บตรงเสื้อนี่ด้านหลังเป็นยันเกราะเพชร เสกในงานเป่ายันเกราะเพชรนะครับสมัยหลวงพ่อทั้งหมดนะนี่คือแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งก็คือไม่มีเพชรตรงแฉกนะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบที่สองนะ มีเพชรตรงแฉกคุณเห็นไหม เพชรสามแฉกเนี่ยหายากมากเขาแบ่งกันหลายตังเลยเนี่ยนะ วันนี้มีสองแบบสองราคา มีอานุภาพป้องกันคุณไสยเป็นอริกับคุณไสยทั้งปวงนะครับแล้วก็มีรูปลักษณ์หลวงพ่อได้เป็นพุทธานุสตินะ ขอราคาสองแบบนะครับแบบแรกแบบหนึ่งคือหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าแบบไม่มีเพชรตรงแฉกคือแบบนี้นะหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า แบบที่สอง เพชรสามเม็ดตรงแฉกยอดนิยมเนี่ยเห็นไหม ก็คือตรงแฉกจะมีสามเม็ดอันนี้หายากหายากนะ ผมขอแค่หนึ่งหกเก้าเก้านี่คือแบบที่สองนะมีอย่างละสี่ถึงห้าองค์ใครรับแบบไหนแคปมาหรือบอกผมก็ได้ครับว่ารับแบบหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหรือหนึ่งหกเก้าเก้าต้องบอกว่าตอนนี้โรคระบาดกำลังกลับมา อีกหลายโรคเลยนะครับ ทั้งอหิวาตกโรคแล้วก็ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดมากๆในประเทศไทยและต่างประเทศมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ผมขอแนะนำคุณ พุทโธปมาโนนะครับ บูชามงกุฎเพชรกันโรคระบาด มีทุกแบบเนี่ยราคาบูชาเดียวกัน คุณเอาไปบูชานะครับ ไปเลี่ยมไปเหน็บเสื้อนะอาราธนาคุ้มครองทุกวัน เพราะรุ่นนี้มีบันทึกอยู่ในหนังสือสมบัติพ่อให้เลยว่าอานุภาพสูงมากๆ ถ้าคุณกำลังใจที่สุดแล้ว แม้แต่โรคร้ายแรงที่สุดโรคเอดส์ก็สามารถป้องกันได้ อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับมีบันทึกนะ เอาราคาแบ่งปันเลยปกติผมแบ่งอยู่ราคาวัดพันหกนะพันหกเป็นต้นไป วันนี้ผมมีอยู่ประมาณสัก หกเจ็ด องค์ เอาราคานี้ หนึ่งสามเก้าเก้า หนึ่งสามเก้าเก้า เท่านั้นใครไวใครได้มีไม่ถึงสิบแน่นอนครับผม รอบท้ายแล้วนะที่ผมเหลืออยู่เนี่ยเหลือเหลืออยู่เท่านี้นะ พระชัยหลังช้างหลังพปร หลวงพ่อฤาษีพุทธาภิเษกพิธีใหญ่มาก เป็นเหรียญที่มีอานุภาพสูงมากๆกับบ้านก็คุ้มทั้งบ้านอยู่กับคนก็คุ้มคนอยู่ที่ไหนก็คุ้มทั้งหมด เป็นเหรียญที่หลวงพ่อบอกไว้ว่า ให้อธิษฐานว่า ราชการที่หนึ่งไม่เคยแพ้ใครฉันใด ขอฉันจงเป็นผู้ชนะดั่งเช่นรัชกาลที่หนึ่งฉันนั้นโดยเฉพาะขอให้มีชัยชนะเหนือความจน นี่ซองเดิมๆนะตั้งแต่ปีสามศูนย์นะชุดสุดท้ายที่ผมมีแล้วนะอันนี้ขออนุญาตแบ่งรอบสุดท้ายนะรอบสุดท้ายเลยนะชุดนี้ชุดสุดท้ายที่ผมจะแบ่งให้ได้นะมีไม่ถึงห้าสิบเอาไปครับ เหรียญละสี่เก้าห้าแต่ถ้าคุณ บูชาสามเหรียญขึ้นไปเอาทุนเอาทุนก็คือชุดละ หนึ่งสามห้าศูนย์หรือตกเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบ บูชาเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าพิเศษที่สุด สิบเหรียญขึ้นไปผมถัวให้นะผมถัวให้พิเศษนะสิบเหรียญขึ้นไปเนี่ย อ่ะ ขาดกันไปเลยผมขาดให้ไปเลยสิบเหรียญขึ้นไปเอาราคานี้นะ ชุดสุดท้ายอ่ะใครไวใครได้เอาบูชาก่อนก็ได้ก่อนอ่ะ เหรียญเดียวสี่เก้าห้า สามเหรียญขึ้นไปตกเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบเอากี่เหรียญก็ได้แต่ถ้าถึงสิบเหรียญเป็นต้นไป คุณรับเหรียญละสี่ศูนย์ศูนย์ เอาราคานี้ครับใครยังไม่มี บูชาไว้ให้ลูกให้หลานเพราะราคาแค่หลักร้อยครับคุณไม่ต้องกลัวเลยพุทธานุภาพมากกว่านั้นอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญน่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่า เด็กแขวนอะไรเอ่ยหล่นหายอะไรเอ่ยบางทีเราก็ยังมีกำลังที่จะบูชาต่อได้แบบนี้บูชาเก็บไว้ครับให้อาราธนาทุกวันนะครับขอให้ชนะความจนใครที่ปฏิบัติอยู่ก็ขอให้ ชัยชนะเหนือกิเลสนะครับนี่คือเหรียญพระสุปฏิปันโน สายเหนือ ที่หลวงพ่อ รู้จักและเคารพศรัทธา มากๆในสมัยนั้นนะครับเหรียญตั้งแต่ปีสองศูนย์นะครับใครที่กำลังปฏิบัติอยู่นะครับใครที่เคารพนับถือครูบาอาจารย์ทั้งหมดนี้นะครับ คุณบูชาไปได้เลยครับคุณบูชาไปได้เลยมีครบ มีครบอยู่ในแปดทั้งแปดองค์นะครับอยู่ในหนึ่งเหรียญนะปีสองศูนย์น่ะปีลึกมากๆนะครับ ผมขอราคาบูชาแบบ แบ่งปันกันไปเลยนะ เหรียญนี้เอ่อเรียกว่าหาหายากขึ้นทุกวันนะเพราะปีสองศูนย์คนแบ่งน้อยมากอ่ะผมขอเหรียญละเท่านี้ครับ มีอยู่แปดเหรียญนะครับ แบบสายเหนือนะครับใครชอบใครอยากปฏิบัติใครขอบารมีครูบาอาจารย์อยู่แนะนำให้บูชาครับท่านใดที่บูชาสมเด็จองค์ปฐมรุ่นหนึ่งไม่ไหวรุ่นสองไม่ไหวรุ่นสามไม่ไหวรุ่นสี่ก็ไม่ไหวผมแนะนำรุ่นนี้ครับรุ่นห้า เป็นสมเด็จองค์ปฐมที่เราบูชาเป็นพุทธานุภาพปกป้องคุ้มภัยตนเองได้และราคาบูชาไม่สูงครับ มีสองแบบนะ ชอบแบบไหนบอกมากล่องแดงกล่องน้ำเงินนะองค์เล็กนะครับทั้งเด็กก็แขวนได้ผู้หญิงได้ผู้ใหญ่ได้ได้หมดนะครับนำไปเรียบพลาสติกนะ เป็นแบบไม่อุดผงนะครับทั้งสองสองแบบนะ องค์ละ นี่ ห้าเก้าเก้านะคู่กันอย่างนี้นะ บูชาสมเด็จปฐมหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำมันชาตรีหลวงปู่ปานหนึ่งขวดนะ นี่เป็นคู่แบบนี้นะครับคู่ละห้าเก้าเก้านะห้าเก้าเก้าผมมีให้แบบละเจ็ดคู่นะครับ เอาใครอยากได้ใครอยากบูชาที่ราคาหลักร้อยแล้วเราจับต้องได้ รุ่นนี้พุทธานุภาพสูงมากนะครับเพราะเป็นพิธีฉลองสมณศักดิ์ของท่านเจ้าคุณอนันต์นะอดีตเจ้าวาดวัดท่าสูงองค์ที่แล้วนะ อานุภาพครบถ้วนครับเรื่องเลือดยศเลือดตำแหน่งป้องกันได้หมดครับเพราะนี่คือสมเด็จองค์ปฐมครับบารมีสูงมากๆพระพุทธเจ้าองค์แรกของโลกนะครับใครอยากได้บูชาไว้พร้อมน้ำมันชาตรีหลวงปู่ปานนะ แคปมาหรือพิมพ์บอกผมก็ได้ครับผมนี่คือพระยอดธงพระแห่งชัยชนะนะครับจักรพรรดิ ยอดธงนะครับสร้างด้วยชนวนสมเด็จปฐมนะแล้วก็สมเด็จปฐมองค์จักรพรรดิวัดท่าซุงนะครับ สวยมากๆอานุภาพสูงมากๆใครที่อยากบูชาพระยอดธงอ่ะที่ออกจากวัดท่าซุงแท้ๆนะผมแนะนำรุ่นนี้นะครับราคาบูชายังไม่แพงมากนะครับ ก็จับต้องได้นะนี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับมียันครบถ้วนทั้งหมดเขียนว่าท่าซุงนะข้างหน้าเป็นแบบนี้นะครับอันนี้อยู่ในซีนเดิมๆนะผมไม่ได้แกะออกมานะ ชุดนี้บูชาเถอะครับใครมีกำลังไหว เอาไปบูชาเอาไปแขวนนะครับภาพสูงมาก อ่ะองค์ละเท่านี้ครับ มีอยู่สิบสององค์ครับองค์ละเท่านี้นะครับใครอยากได้แคปมาหรือพิมพ์บอกผมก็ได้นะครับชุดสุดท้ายตามคำเรียกร้องนะครับแก้วมณีรัตนรุ่นสองนะครับแบบกลมใสนะแบบนี้เรียมมาให้เรียบร้อยนะ เอ่อเนื่องจากมีหลายท่านบูชา มาแล้วก็ไม่รู้ที่มานะโดนปลอมเยอะนะครับแล้วก็หลายๆท่านมาถามผมนะครับว่าที่เคยไว้หมดมีไว้หมดหรือยังชุดเหล่านั้นชุดเก่าๆหมดไปแล้วนะครับอันนี้แบบนี้เป็นของส่วนตัวที่ผมมีให้บูชานะผมขอราคานี้แล้วกันนะครับห้าเก้าเก้าครับ ห้าเก้าเก้าผมมีอยู่สิบกว่าองค์ครับ ใคร อยากได้ใครอยากมีไว้บูชา แล้วก็แก้วมณีรัตนะแบบนี้ดูแท้ ดูเก๊ไม่ได้นะครับต้อง มีที่มาในการบูชาที่ดีมากๆไม่งั้น อย่าไปบูชาครับไม่ว่าจะที่ไหนก็ช่าง แบบนี้ผมประกันแท้จากวัดให้นะครับผมมีอยู่สิบกว่าองค์แค่นั้นแหละครับ ขอแบ่งชุดท้ายแล้วนะครับครับผมใครอยากบูชารุ่นไหน ชอบแบบไหน แคปมาหรือพิมพ์บอกผมก็ได้นะครับ ผมจัดให้ทั้งหมดครับมีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันกลางๆนิดเดียวนะครับแพงสุดก็ สามพัน กว่าเองครับได้สององค์ ทั้งหมดทั้งมวลอ้างอิงจากหนังสือสมบัติพ่อให้เป็นหลักเลยนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพรับประกันแท้สากลตลอดชีพทุกสายตา ไม่ใช่แท้ผมคนเดียวนะต้องแท้ทั้งหมดนะครับใครอยากได้รุ่นไหนบอกผมนะครับหรือนอกเหนือจากนั้นนะครับแอดไลน์ช่องจ่านาทมานะครับ ถ้าถ้าถ้าท่านไม่ได้แอดไลน์มาท่านจะบูชาไม่ได้เพราะว่าเวลาเรามาพิมพ์หน้า YouTube ผมไม่รู้ว่าท่านเป็นใครแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราป้องกันมิจฉาชีพนะครับไลน์แอดผมมีแค่หนึ่งรายเท่านั้นและต้องเป็นชื่อผมเท่านั้นชื่ออื่นไม่ใช่ ขอให้ฟังผมทุกกรณีเพราะว่ามีคนโดนมาแล้วนะครับผมสวัสดีครับ